ครับ
ถ่ายรูปเฉยๆไม่ต้อง
โอเคโอเคไปไหนมาครับ ไปไหนมาลูก ฮะ ชลประทานโหไปเลี้ยงวัวเหรอไหนไหนได้อะไรมาไหนดูสิ ไหน
ได้เขียดน้อย
ฮะ
เขียดน้อย
ว้ายจับเองเหรอหรือว่าพาจับให้
จับเอง
ตายหรือยังไหนแม่แม่ดูแม่ดูครับแม่ดูครับ
ยัง ไม่ตาย
แม่ดูครับ ว้าย สนุกไหมครับ โอ้ยเดี๋ยวโควิดสิบเก้านะเราต้องไปล้างมือก่อนโอเคไหมเรา
ถึงจะจับได้นะ
เราเข้าไปล้างมือก่อนใช่ไหม เรานี่เราไปใส่กระป๋องก่อนไหมครับ แล้วเราเข้าไปล้างมือล้างหน้าก่อนหรือแม่หมอมาอาบน้ำมาให้ดีกว่า นะลูกเนาะโอเคไหมครับไหนแม่แม่ดู อุ้ยระวังเขาจะกระโดดนะ โอ้ย
ไม่กระโดดเล่เขากลัว
เอ้ยเขาตายแล้ว เอาขาเขาไปไหนอ่ะ โอ้ขาเขาหักเลยลัน น่ะ โอ้ย ใช่ไหมครับ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่ตาย
ใช่ไหมอุ้ย โอ้ยกระโดดได้ด้วยอ่ะ เหรอ เฮ้ย
เขาที่จะว่าไป
โอ้ เออเอา
กระโดดลงเลย
<laughs> เขาอยากจะวิ่งแข่งแล้วมั้งเนี่ยไม่ไปครับลูกแดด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 ค่ำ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 ใช่ใช่ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำโอ้โหอ่ะกินน้ำก่อน
แต่ตั้นก็มาตั้นก็ไปกินน้ำ
ไปเลี้ยงวัวกับป้าภามาใช่ไหมเนี่ยสนุกไหมครับ ไปอยู่ศาลาเขียวเหรอ ไปถอดรองเท้าครับไปอาบน้ำนะลูกเนาะ ไอ้ลัน ถอดรองเท้าสิครับ ถอดครับยาครับ
อยากเล่น เล่นเล่นแล้วก็อาบน้ำด้วยไหม
อาบน้ำก่อนนะลูกเนาะพอมันร้อนเนาะเดี๋ยวจะกินข้าวเที่ยงโอเคไหมครับ
อืม เนี่ยเรากินแล้ว
กินที่ไหน
กินที่ ศาลาเขียว
อุ้ย
กินกับตั้น
กินกับอะไรอ่ะ
กินกับ หมูปิ้ง
หมูปิ้งอ๋อ
กับหมูทอด
หมูทอดอีก
กับข้าว กับ เกลือ
เจลเฮ้ย จริงปะเนี่ย งั้นเราไปอาบน้ำก่อนก็ได้ ไหนล่ะ
ใช่ดับบ้ง
โอเคเราไปอาบน้ำนะครับโอเคไหนล่ะ
ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเลยเลยกินแล้วใช่ไหม
โอเคงั้นเราไปอาบน้ำโอเคนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับยัง
เขียนน้อยด้วยสวัสดีครับ
ครับ